อาการคนเป็น คนป่วยนะครับรู้ตัวเองว่าเป็นไส้เลื่อนนะครับ ก็เหมือนกับการคุ้ยยกมดลูกผู้หญิงนั่นแหละครับซึ่งเป็นวิชาที่ ยายผม นะยายเนี่ยเป็น เป็นลูกหลานชั้นที่ สามนะครับของบทสวดพระท่านบางเข็ม แล้วก็พี่ของยายผมลุงรุ้งนะครับ เป็นหมอพื้นบ้านบ้านๆเพราะฉะนั้นมาตกที่เราที่หลานก็เลย ผมนี่ได้จากแม่ครับ คุยมดลูกแบบโบราณนะครับ ผู้หญิงก็แบบนี้นะครับ ไม่ต้องอายเพราะว่ามันไม่น่าดู วันนี้ยังไม่ลั่นนะยังวันรุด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 อยู่นะ ยังไม่ลั่น อืมนะครับให้ดู ว่าคุยมดลูกแบบโบราณ นะครับ เพื่อเป็นความรู้ให้กับน้องๆนะครับ น้องๆเพราะผมไม่ได้ไม่จิกแบบนี้นะครับ ตามตำรา ให้ท้องมันนิ่ม